เดี๋ยวเอาสีฟ้าก่อน อันนี้เสียง
ระบายดีๆหน่อยสิ อันนี้เสียงอะไรอ่านดูสิ
เสียงฝนตกสีทาเอ่อ ฟ้า
อันนี้เสียงอะไรอ่านดูสิ
เสียงลิงร้องก่อน เสียงลิงร้องก็ธรรมชาติอ่ะ
ธรรมชาติสีอะไร เขาบอกว่า สีระบายสีฟ้าถ้าเสียงธรรมชาติ
สีฟ้ากับสี แต่มันก็ดูฟ้าฟ้าเหลืองๆหน่อยนะ
ระบายดีๆเดี๋ยวมันตามระบายสวยๆนะ
นี่
อันนี้เสียงอะไร
อันนี้เสียงโทรศัพท์ก็เสียงมนุษย์สร้างขึ้น iPad หรือว่าโทรศัพท์
อ่านดูสิเนี่ย
โทรศัพท์
โทรศัพท์
อันนี้ล่ะ
อันนี้โทละทออะทะทะสอทัด
โทรทัศน์สีเขียว
อืม
อันนี้โทรศัพท์ โทรศัพท์แม่ นี่
อืม อันนี้เสียงอะไร
มนุษย์สร้าง เสียง รอโอ มอลบ
รอโอมอลม
ลมพัด นะ
ลมพัดสีอะไร
ธรรมชาติ
อันนี้เสียงอะไร
อันนี้เสียงรถไฟก็มนุษย์สร้างขึ้น
อันนี้เสียงอะไร
อันนี้เสียงฟ้าผ่า ธรรมชาติสร้างขึ้น เอาอันที่คำหนูอ่านได้ก่อน
นี้เสียงอะไร
เสียงสุ สัน
สออุสุ แล้วก็นออะนะนะขอ นออะนะนะขอนัก
นะ นะหอ นะ
เนี่ย
คอ หอเอาเหา ไม่โทไม่เอกเห่า
ไม่เอกเห่า
ไม่เอกเห่า สุ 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 นออะขอ นะ
นัก
นัก สุนะ เห่าสุนัขเห่าก็ธรรมชาติใช่ไหมอ่ะ
ธรรมชาติสีอะไรลูก จริงๆมันน่าจะเป็นธรรมชาติสีเขียวเนาะ
อืม
ระบายสวยๆหน่อย อันนี้เสียงอะไร
เสียง คลื่นทะเล
อืม
ก็สีฟ้าไง ทำไมสีฟ้าเยอะจังเลย
อันนี้เสียงอะไร
เออเครื่องบิน
อืม
เสียง เพลง
เสียงเครื่องบินเสียงอะไร
เสียงเพลง
เสียงเครื่องบินน่ะเสียงอะไร มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่ามันเกิดเองธรรมชาติ
มนุษย์สร้างขึ้น
สร้างขึ้นสีอะไรระบาย อย่างนี้
อันนี้ ไม่ออก
เสียงกรอก
ออก
ล
ออก
อกกง กอง
กอง
กลอกกงกอง เสียงกอง
กองกรองกองกรอง
กลองกลองกลอง
กองกองกองแกงกอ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 งแกง กองกอง
อันนี้อะคะ
ดออีดอ ดีด นิ้วก็เสียงคนไง เพราะว่าคนเนี่ยติ้งติ้ง รถไฟยังไม่ได้ทำเลยนะ
อันนี้อะ เสียงปลอโอโปรโปบอ
ปบ
ปรบ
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 เมือง
มออือ
ปรบมือ เสียงธรรมชาติหรือว่าเสียงอันนี้ เสียงสีเขียว
สีเขียวคืออะไร อันนี้ เสียง อ่านว่าอะไร ตอลอแอแตอันนี้
แต่ แอแต ง รถ
รถ
ยนต์
ยนต์
แดงรถยนต์
เสียงแต่รถยนต์ แตรรถยนต์
ก็ธรรมชาติ
ธรรมชาติเหรอ
ธรรมชาติไง
ธรรมชาติอะไร
ก็คนไง คนก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น
นะนี้อ่ะ
นาฬิกา ปลุก
ปลออุปุปุกอ ปลุก
นาฬิกา
นาฬิกาปลุก
ปลุก
อืม
ปลุกปลุก ปลุกเหรอ
อืม
ปลุก ปลุก ตัวเรากระปุก สีจะหมดละ
เดี๋ยวเราใหม่แล้วก็มาเก็บสีให้สวยๆ โอเค เดี๋ยวเก็บสีให้สวยๆ
ไปไปนะ